โอเคนะคะ ตอนนี้ก็มีน้องๆอยู่ในสถานธรรมด้วยนะคะ ผู้ที่ ส่งคำถามมาน้องตี้ไปคัดเอามาเป็นแบบเนื้อคอนเทนต์จริงเลยนะคะ เราไม่ได้สร้างคอนเทนต์อะไรเอง แล้วก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของบ้านนิพพานด้วย เป็นผู้ที่มาปฏิบัติธรรมสนใจแล้วเพิ่งมาเจอวิดีโอนะคะ วันนี้ก็เชิญคำถามที่ 2 เลยค่ะน้องตี้
สวัสดีค่ะ คำถามที่ 2 นะคะ จากผู้ที่ติดตามทาง YouTube เช่นกันค่ะ ชื่อคุณ YOKPAR5480 นะคะ นอนคนเดียวจะเป็นหลังเที่ยงคืน บางคืนจะรับรู้เหมือนมีใครมาสัมผัสร่างกาย ไม่อาจฝืนได้ จนมีน้ำออกจากช่องคลอด เกิดอารมณ์ทางเพศ จนนอนไม่หลับ อารมณ์ค้าง จนสุดท้ายต้องช่วยตนเอง ทั้งๆที่ไม่ได้คิดเรื่องทางเพศเลย ยังหาสาเหตุไม่ได้เลยค่ะ เป็นมาเป็นปีแล้ว แยกห้องนอนกับสามีมานานแล้ว จะบอกใครก็ไม่ได้ ทรมานมาก ใครรู้ช่วยบอกทีว่าเกิดอะไรคะ
สาธุ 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 พุทธบุตรมีตัวตนจริง และส่งเรื่องราวตรงนี้และเล่ามาด้วยการพิมพ์ของพุทธบุตรมาใน YouTube ในส่วนของคำว่าผู้ปฏิบัติธรรม ต้องเลิกช่วยตัวเองหรือไม่ และวันนี้ พุทธบุตรนั้นมีสิ่งที่เรียกว่าอึดอัดปรึกษาใครไม่ได้และทุกข์ทรมานกับเรื่องนี้มานาน ขอ ท่าน ผู้ทรงธรรมทุกพระองค์เมตตา ขอให้พ่อใหญ่นั้นได้มีการเชิญพยานเพื่อเป็นการช่วยเหลือ น้องท่านนี้ด้วยเถิด น้องเป็นผู้หญิงเจ้าค่ะ อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 ในสองชาติที่ผ่านมา ลูกรักนั้นเคยเป็นบุคคลที่เรียกว่า นายทหาร ซึ่งเป็นนายทหารที่คุมอยู่นอกๆเมือง ณ ตรงนั้นเจ้าน่ะมีลูกมีเมียแล้ว แต่เจ้านั้นได้ไปพบหญิงชาวบ้านคนหนึ่ง จากนั้นเจ้าก็กลัวว่าคนอื่นหรือนายทหารท่านอื่นจะเอาผู้หญิงที่สวยที่สุดในตำบลนั้นมาเป็นภรรยา เจ้าจึงวางแผนทุกอย่าง ที่จะเอาทั้งเงินทั้งสิ่งต่างๆที่เจ้าพอจะมี พร้อมกับเอาไปให้พ่อแม่เขา จากนั้น เจ้าก็บอกว่าจะแต่งให้เขา ได้มาอยู่ในเมือง แต่ด้วยความที่เจ้านั้นได้มีการที่เรียกว่ามีรัก ในสิ่งที่เรียกว่าซ้อนขึ้นมา ทำให้สิ่งที่ เป็นภรรยานั้นก็เป็นลูกของเจ้านายใหญ่โตจึงไม่กล้าทิ้งเขา จากนั้นเจ้าก็เอาผู้หญิงท่านนี้มา พร้อมกับการที่เรียกว่าอยู่แบบทาสนั่นคือขังไม่ให้ออกไปเจอผู้ใด และรักจึงหวงและจึงห่วงแต่เจ้าให้ในสิ่งที่สัญญาไม่ได้ นั่นคือความเป็นภรรยาที่ถูกต้อง เจ้าจึงไม่ได้จดทะเบียน แม้แต่การที่หวงและรักมากด้วยความสวยและความเป็นเด็ก เจ้าจึงพยายามหลอกล่อให้อยู่แต่ในห้อง และไม่ให้ออกไปแสดงตัวตนที่ไหนกักขังเธออยู่เป็นเวลา 9 ปีสุดท้าย สิ่งที่เจ้าไม่สามารถทำให้คนคนหนึ่งที่รักเจ้าและอยากมาเพราะอยากเป็นภรรยานายตำรวจใหญ่หรือนายทหารในสมัยนั้น ซึ่งเธอจะเรียกว่าเจ้านั้นเป็นเหมือนผู้ที่เป็นนายใหญ่ สุดท้ายนายใหญ่คนนี้ก็เป็นผู้ที่หลอกลวงเธอ สุดท้ายเธอนั้นได้ตายจากโลกนี้ไป และตัวเธอเองนั้นได้มีอาการจองเวรจองกรรมกับลูก และสุดท้ายยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด เมื่อเธอนั้นได้เจอสิ่งที่เรียกว่าเพื่อนสัมภเวสี เธอจึงรู้ว่าลูกนั้นในชาติปัจจุบันมาเกิดเป็นผู้หญิง เมื่อมาเกิดเป็นผู้หญิง เธอจึงสามารถที่จะแสดงตัวตนว่าในเมื่อไม่เคยทำให้เธอสมหวัง เมื่อลูกมีคำว่าสามีและแต่งงานถูกต้อง แต่ลูกก็กลับไม่มีความสุข เนื่องจากมีอาการที่เรียกว่าไม่เข้าใจกันและต้องแยกห้องนอนกัน ในวันนี้สิ่งที่ลูกนั้นต้องรู้ว่าสิ่งที่ลูกนั้นได้ถูกกำหนดมาในการที่ถูกสาปแช่งมาว่าลูกจะเป็นของใครไม่ได้ นอกจากจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นคู่กันมา ฉะนั้นจริงแท้แล้วในอดีตชาติที่มีกรรมต่อกันเจ้าเป็นผู้ชาย แต่ชาตินี้เจ้าเกิดเป็นผู้หญิง และด้วยความที่เธอนั้นไม่อยากให้ลูกหลุดไปไหน จึงออกมาในการที่แสดงการร่วมรักกันทุกคืน เพราะเจ้านั้นสมัยที่รักกับผู้หญิงคนนี้ เจ้าไม่เคยสนใจที่จะกลับไปดูแลภรรยา เพราะที่อยู่กันนั้นเป็นเพราะว่าเจ้านั้นโกหกว่าต้องไปทำงานที่อื่น แต่แท้จริงแล้วเจ้าแอบอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าผู้หญิงที่ขอมาจากพ่อแม่เขาแล้วก็ไม่สามารถแต่งให้เขาได้ ตรงนั้นทำให้เธอนั้นห่วงและห่วงลูกมาก ลูกมาเกิดเป็นผู้หญิงแล้วก็ตาม อาการที่เขาเรียกว่าเสพสมภิรมย์หมายร่วมรักตรงนี้ ยังมีต่อดวงจิตวิญญาณ ซึ่งจริงแล้วกลับมาชาตินี้เป็นคนละเพศก็จริง แต่ลูกนั้นจะมีการที่เรียกว่าเหมือนเป็นสัญญาที่จะต้องผูกพันกันและพ่อต้องขอโทษด้วย ด้วยความที่ลูกนั้นถูกคนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่ลูกนั้นเรียกว่ารักและบูชาเธอมาก เธอเคยพาลูกนั้นไปทำเสน่ห์ โดยการที่เอาดวงจิตวิญญาณของที่เรียกว่าผีพาย ทำให้ลูกนั้นไปใส่เสน่ห์ไว้กับสิ่งที่เป็นนายทหารท่านนี้ และนายทหารท่านนี้เมื่อมาเกิดเป็นผู้หญิงชาตินี้ก็จริง จึงไม่สามารถแต่งงานและอยู่กับใครได้ สุดท้ายก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า เคยถูกต้องมนต์สะกดด้วยความรักและคำสาบานต่อกัน เจ้าจึงไม่สามารถอยู่กับคู่ในปัจจุบันให้มีความสุขหรือเรียกว่าสำเร็จความที่เรียกว่ากิจได้ จะต้องสำเร็จกิจนั้นเฉพาะกับผู้หญิงคนนี้คนเดียว เพราะเจ้านั้นหลงรักในกันซึ่งกัน และสุดท้ายเจ้าถูกในเรื่องของเสน่ห์ยาแฝดข้ามชาติมา ด้วยความที่พ่อนั้นขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่เรียกว่า ขอให้สุกัญญา ซึ่งจริงๆแล้วลูกเรียกว่ายาเฉยๆ สิ่งเหล่านี้ขอให้เธอรับรู้ว่าลูกนั้นมาเกิดแล้วเป็นคนใหม่ซึ่งเป็นผู้หญิง ขอให้เลิกแล้วต่อกันและจากนี้ไปให้ปฏิบัติธรรม ขอขมาต่อสุกัญญา พร้อมกันนี้ขอขมาในสิ่งที่เคยเล่นคุณไสยมนต์ดำและเคยผิดในเรื่องศีลข้อ 3 จากนี้ไปหลังจากปฏิบัติและส่งบุญให้เธอได้ 3 วันแล้ว ให้ลูกนั้นเข้าพบคำว่าแพทย์ เพื่อที่จะให้ยาตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นยาที่เรียกว่าทำให้ลูกสงบและไม่เร่าร้อน สิ่งเหล่านี้ต้องใช้ทั้งทางโลกและทางธรรม และขอให้ลูกนั้นไปหาคำว่าจิตแพทย์ แล้วจากนั้นเมื่อ 3 วันจากการที่ทำการขอขมา ลูกจะได้ยาและการรักษาที่ถูกต้อง หลังจากปฏิบัติธรรมพอวันที่ 4 จนถึงวันที่ 9 ลูกสามารถไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ พ่อจะดลจิตดลใจ ให้มีอาการที่เรียกว่ายุติผลกรรมที่เคยสร้างที่ผิดศีลข้อ 3 ทั้งคู่มา และเคยทำเสน่ห์ยาแฝดใส่กัน ลูกจึงจะต้องสำเร็จในส่วนที่เรียกว่ากับดวงจิตวิญญาณของเธอเท่านั้น แม้นลูกจะมาเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าเพศหญิงเหมือนกันในสมัยนั้นก็ตาม แต่ด้วยอานิสงส์ของการที่เคยผิด และเคยในการที่เรียกว่านอกใจคู่สมรสของตนเอง ลูกจึงมีหน้าที่คือการที่เบื่อสามีและไม่ลงรอยกัน แม้นแต่งงานกันก็แยกกันอยู่ แต่ลูกกลับสำเร็จความใคร่กับผู้หญิงในดวงใจสมัยก่อน ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องของการที่เขาเรียกว่าจำแลง เพื่อให้ผลแห่งกรรมตัวนี้มีการที่เรียกว่าต้องรู้และรู้สึกทรมานในสิ่งทำผิดจึงอยากออกจากตรงนั้น ขอให้ลูกเข้มแข็งและออกจากสิ่งที่เป็นวิบากกรรมนี้ให้ได้เถิดลูกรัก และอย่าลืมหลังปฏิบัติธรรมส่งบุญ พร้อมกับเรียกชื่อสุกัญญาให้มารับบุญแล้ว จากนั้นให้ไปหาคุณหมอจิตแพทย์ เพื่อให้เขาระงับอาการที่เรียกว่าเป็นความเคลิ้มทางจิตวิญญาณ เป็นการที่ถูกล่วงมาโดยจิตวิญญาณที่เคยเป็นผู้ที่ผูกพันกันมานั่นเอง รักลูกเจริญพร สาธุการลูกรัก สาธุ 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 ถ้างั้นขอให้น้องที่มีชื่อแล้วก็เรียกว่าไม่มีใครช่วยได้ ลองนะคะ 3 วันต้องมีการขอขมากรรมกับชื่อที่พ่อบอก แล้วก็เหตุการณ์ตรงนี้ให้สำนึกด้วยความรู้สึกที่จริงนะคะ แล้วจากนั้นให้นั่งสมาธิส่งบุญ ขอขมาเสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากทำ 3 วันแล้วนะ ค่อยเข้าไปปรึกษาคุณหมอทางโลกนะคะ ซึ่งคุณพ่อจะเปิดในเรื่องของความหายเด็ดขาดให้นะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดีนะคะ